สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูค่ะ คั้นส้ม ก้านดอกผักคันจองค่ะ ลองตัด ก้านดอกผักคันจองให้เป็นชิ้นให้สั้นลงค่ะ ว่า <laughs> จะนวดง่ายหรือไม่ง่าย เอาเลยเอาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวให้คุณครูคุณสำลิดช่วยนะคะ เพราะว่าคุมพันปวดมือค่ะ คั้นบ่อยมือก็เลยเจ็บ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณเลยล่ะค่ะพี่น้อง ยังไงคุณฤทธิ์ดีขึ้นหรือยังไง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นกว่ายัง
เหรอ หั่นให้เป็นชิ้นที่สั้น สั้น สั้นลงก็จะทำให้นวดได้ง่ายขึ้น คั้นส้มก้านดอกผักคันจองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กุมพันก็ต้องคั้นทุกวันเพราะว่าผักคันจองออกทุกวัน น้องสาวก็เก็บมาทุกวันค่ะ นี่น้ำออกมาแล้วค่ะ น้ำออกมาแล้ว นี่จะเป็นคนสำเร็จเป็นคนคั้นเป็นคนนวดนะคะ ก็จะแรงเยอะ เป็นคลิปที่สองค่ะของวันนี้ค่ะ ทำสองคลิปเพราะว่าผักคันจองเยอะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ พอแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เพราะว่าน้ำออกมาเยอะแล้ว พอแล้วค่ะ ไม่ถึงสามนาทีก็ได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ถ้าสมมติว่าน้ำออกมาเยอะแบบนี้พอได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มา ทีนี้ก็จะใส่ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำแช่ข้าว ปึ๊ เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถทานได้เลยนะคะ กินกับส้มตำกับแจ่วกับปลาร้าบองได้เบิดพี่น้องเลยค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อคั้นส้มก้านดอกผักคันจองค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ